หกสิบ ปี เกษียณสุขเกษม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนวัดหนองกระเบียน
ร้อยมาลัยไหว้กราบด้วยซาบซึ้ง ท่านคือหนึ่งเพชรงามเลอล้ำค่า อดีตสู่ปัจจุบันนั้นตรึงตรา ทุกเวลานาทีที่ท่านทำ ล้วนสรรสร้างความสุขให้ทุกสิ่ง เพื่อองค์กรเยี่ยมยิ่งทุกเช้าค่ำ ครั้นท่านลาเราทั้งหมดขอจดจำ ท่านคือผู้ชี้นำสู่การดี
ประวัติส่วนตัว นางสุดใจ สังวร ครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่ เป็นบุตรของนายเพชร นางช่วย ท้อรอด
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มา
สมรสกับนายเสริมวิทย์ สังวร อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองกระเบียน มีธิดาสองคน
ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อน
ประวัติด้านการศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนวัดหนองแก ชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด โรงเรียนวัดหนองกระเบียน มศสาม โรงเรียนบ้านหมี่วิทยา ปกศต้น วิทยาลัยครูเทพสตรีศึกษาด้วยตนเอง พม ปริญญาตรี วิทยาลัยครูเทพสตรีปริญญาโท มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม บรรจุรับราชการครู ตำแหน่งครูหนึ่ง ขั้นเงินเดือน หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่โรงเรียนบ้านน้ำบาต ตำบลหนองเมือง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนวัดหนองกระเบียน สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครูชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองกระเบียนจนถึงปัจจุบัน
บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบรานเคารพคุณท่านกตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบรานเคารพคุณท่านกตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
ผลการปฏิบัติงานที่น่าภาคภูมิใจปีการศึกษาสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ให้ครูมีสุขชั่วนิรันด
รางวัลหนึ่งแสนครูดีปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครูดีไม่มีอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครูต้นแบบสหกรณ์ สพฐ
เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม
รุ่นที่หนึ่งปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครูดีศรีลพบุรีเขตหนึ่ง
ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า
ประวัติส่วนตัว ครูสุริยาภรณ์ รัชนิพนธ์ ครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้า สมรสกับคุณก่อเกียรติ รัชนิพนธ์ มีบุตรธิดาสามคน ประวัติการศึกษา ประถมศึกษาตอนต้น โรงเรียนบ้านหนองแก ประถมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนวัดหนองกระเบียน มัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนบ้านหมี่วิทยา มัธยมศึกษาตอนปลาย
เทียนที่เรืองแสง
โรงเรียนบ้านหมี่วิทยา อนุปริญญา เอกอนุบาล วิทยาลัยครูเทพสตรี ปริญญาตรีเอกอนุบาล
แสงทองส่อง
วิทยาลัยครูเทพสตรี
เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลง
ประวัติการเข้ารับราชการ เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
เห็นทางที่
โรงเรียนบ้านโพกระมัน อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โรงเรียนบ้านซับกระโดน อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด อาจารย์สอง ระดับห้า โรงเรียนวัดหนองกระเบียน ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง
ส่อง
ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดหนองกระเบียน อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี สอนในระดับชั้นอนุบาล
โอ เหนื่อยมาแสนนาน
ความสามารถพิเศษเข้าร่วมแสดงกิจกรรม
สมนา
ระบำดินสอพอง พิธีเปิดงานสมัชชา สปช.ร่วมใจต้านภัยยาเสพติด ณ สนามกีฬาพระราเมศวร จังหวัดลพบุรี
ยามเมื่อเทียนสีทอง
และพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดของนักเรียน อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
คติประจำใจ
วาน
ใครรักใครชังช่างเถิด
ดาวเด่นนภ
ใครชูใครเชิดช่างเขา
เป็นห่วงฝน
ใครว่า ใครบ่นทนเอา
ปั้นดาวหรือเปล่า
ใจเรา
นะ
ร่มเย็นเป็นพอ
เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ โอ้เหนื่อยมาแสนนานงานสิหนักช่างสมนา เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพลิ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา
ผลงานแห่งความภาคภูมิใจ
เป็นห่วงฝน
ครูเสมา ทองคำของอำเภอชัยบาดาล
ปั้นดาวหรือเปล่า นะ
ครูดีเด่นระดับอนุบาล
เพียงสัญ
ครูแกนนำระดับปฐมวัยของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ใจ
ครูดีในดวงใจ หนึ่งแสนครูดี
เพียงสัญญา
ครูดีไม่มีอบายมุข
ก็สุขเอ่ย